ครับสวัสดีครับผมป้อมนะฮะบริษัทสมายไทยอีโคทัวร์นะครับได้เดินทางนะครับจากจีนนะฮะที่ต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่าวันนี้เดินทางเข้ามาถึงที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะฮะในส่วนของโรงแรมชื่อแชมพังแมสโฮเทลนะครับชื่อเรียกยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ภายในโรงแรมนั้นสะอาดสะอ้านทีเดียวนะฮะจากจุดนี้เดินทางเข้าไปที่ศูนย์การค้าใช้เวลาเพียงไม่ถึง ห้าถึงสิบ นาทีก็สามารถเดินถึงศูนย์การค้าแล้วก็ แหล่งช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นแมคโดนัลล์เป็น นะฮะเป็น เอ็ม เอ็มมาร์นะฮะหรือแม้อินโดมาร์ที่เป็นคล้ายๆกับเซเว่นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของบ้านเรานะครับ เอาละครับเรามาชมเตียงนะฮะในห้อง สามเตียงนะครับจะเห็นว่ามีความขาวสะอาดนะแล้วก็ฟูกนั้นมีความหนาทีเดียวนะครับนอนนุ่มสบายไม่ปวดหลังนะครับ ภายในนั้นก็เน้นเป็นสไตล์บาหลีจริงๆนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งผ้าม่านนะ แล้วก็เป็นเครื่องไม้นะฮะเป็นประตูซึ่งนะบาหลีนั้นนิยมใช้เป็นอย่างมากนะครับ ภาย บนเพดานนะหรือเป็นฝ้าก็ตกแต่งไว้เรียบๆนะฮะแล้วก็ ดูลงตัวทีเดียวกับห้องสีสันลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟนะฮะ เป็นพื้นก็ตามนะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกภายในห้องนั้นแน่นอนครับก็ครบครันทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทีวีนะจอแบนขนาดใหญ่เลยนะครับและ ชุดเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะทำน้ำร้อน ชากาแฟพร้อมนะบริการเรียบร้อยทีเดียวและ เป็นกระจกนะฮะ นะบานใหญ่นะฮะซึ่งสามารถที่จะมองเห็นนะครับสะท้อนนะฮะสะท้อนไปอีกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นะได้อย่างชัดเจนนะฮะ ก็สำหรับสุภาพสตรีก็แต่งตัวนะฮะ นะครับคงชื่นชอบทีเดียวสำหรับการแต่งห้องสไตล์บาหลีของโรงแรม แชมป์พลังแมสโฮเทลแห่งนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคณะนะครับเข้าไปชมในส่วนของตัวที่เป็น นะครับ ในส่วนอื่นบ้างนะครับก็คือห้องน้ำนะครับเอาละครับ พับสั่นไหวเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ตู้เสื้อผ้านะฮะซึ่งก็ มีไว้ให้บริการ นะพร้อมกับที่แขวนนะฮะเรียบร้อยทีเดียวนะครับ เอาละครับต่อไปก็คงเป็นในส่วนของตัวที่เป็น นะฮะเป็นห้องน้ำนะครับ ครับ ในส่วนเป็นห้องน้ำนั้นสะอาดสะอาดสะอ้านทีเดียวนะครับก็ นะครับน้ำไหลแรงนะฮะเครื่องสุขภัณฑ์ก็นะแต่งสไตล์ไว้ลงตัวทีเดียวนะครับ ก็เป็นสัดส่วนนะฮะ น้ำอุ่นนะครับพร้อมเพียงนะฮะ เอาเลยครับ วันนี้นะฮะผม ป้อมนะฮะบริษัทสมายไทยอีโคทัวร์ และทีมงานทั้งหมดนะครับ ได้นำคณะเดินทางเข้ามาสู่บาหลีนะครับ และอย่าลืมนะครับในทุกๆครั้งนะครับ ในประเทศต่างๆเราก็จะนำภาพโรงแรมนะฮะมาให้ชมให้มากที่สุดนะครับ ที่นี่ครับ แชมป์พลังแมสโฮเทลฮะอยู่ใจกลางเมืองทีเดียวนะครับราคาไม่แพงนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะฮะของในส่วนนี้นะครับและที่อยู่นั้นอยู่ตรงด้านหน้าของท่านแล้วนะครับเชิญชมนะครับ ผมป้อมบริษัทสมายไทยอีโคทัวร์ ทัวร์คุณภาพครับ แนะนำโรงแรมนะครับ พบกันใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ นำภาพโรงแรมสวยๆในประเทศญี่ปุ่นมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผม ลาแล้วนะครับลาอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ